สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ เมื่อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศ ของคนเลี้ยงงัวครับ เนี่ยครับ ดีแน่เนาะครับเมื่อนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นไฮมันเนาะครับไฮมัน ด้านหลังนี่แหละครับตรงที่งัวอยู่เนาะครับเป็นไฮมันที่เพิ่นปลูกไม้แหละครับแต่มันมันบ่ขึ้นเนาะครับ มื้อนี้เพิ่นก็ได้มาไถเนาะครับเนี่ยครับ บริเวณที่ไถไป แล้วเพิ่นก็เว้นไว้ให้เนาะเว้นไว้ให้เลี้ยงงัวจักมือสองมือนี่แหละครับ ก็เลยปล่อยงัวมาเลี้ยงเนาะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสามโมงสิสี่โมงแรงแล้วเนาะ เลี้ยงงัวไปเรื่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งงัวนำกันครับ เนี่ยครับ หญ้าบักหลายเลยเนาะตอนนี้ คนเลี้ยงงัวก็ ถ้าแบบนี้ก็ดีใจแล้วครับ เห็นงัวได้กินอิ่มเนาะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทาง ผู้เพิ่นเป็นไว้ให้เนาะ นี่แหละครับเป็นป่ามันเนาะ มันก็สิประมาณนี้แหละครับ ซุ่มใดเป็นใบใหญ่ๆใบหยังแหน่ก็สิหักออกเนาะ ย่างหาหักออก ย่านงัวกินแล้วมัน เป็นอันตรายกับงัวเนาะ แต่งัวซุ่มนี้ก็คือมันเคยกินอยู่เนาะ ปลาที่แล้วก็ อยู่ประมาณนี้แหละครับ มัน อันไหนที่มันใหญ่ๆต้นใหญ่ๆใบใหญ่ๆเฮาก็ย่างหักออกนำเนาะ เนี่ยครับ ตุ้มสมุน เล็กน้อยขี้กระตือก <laughs> กำลังกินหญ้าอย่างดีแล้ว เว้นเว้นไว้ให้ก็ ถ้าแบบนี้น่าจะเลี้ยงได้อยู่เนาะ แบบนี้น่าจะเลี้ยงได้อยู่จักประมาณ สองมื้อครับสองมื้อถ้าเลี้ยงอยู่เบิดมื้อก็น่าสิเบิดแล้วนี่ ถ้าปล่อยออกมาเลี้ยงครับเพราะว่างัวตอนนี้ก็มีงัวอยู่ อยู่สิบสองตัวนะครับ เนี่ยครับซุ่มหนึ่ง แต่ตรงที่เห็น เนี่ย ขาวๆแถบนี้ทางในหกๆนะครับ เป็นที่ผมล้อมลวดเลี้ยงงัวนะครับล้อมลวดเลี้ยงงัว มื้อนี้เพิ่นมาไถกันเลย นี่ครับดึงลวดออกให้มันออกมาทั้งนอกนี่ครับ ดีใจแล้วครับมื้อนี้ดีใจแล้ว งัวนี่ กินจนขี้ไหลดากแล้วมื้อนี้ <laughs> เว้าแบบภาษาชาวบ้านเนาะ กินจนขี้ไหลดากหมดแล้วนี่ ย ถ้าเป็นแบบนี้ก็ อยากเลี้ยงอยู่เนาะถ้ามีพื้นที่มีหญ้ามีหยังจั่งซี้ แต่ถ้าบ่มีพื้นที่นี่โอ้เลี้ยงยากครับงัว เบิ่งติล่ะ พื้นที่โดยรอบ ทุกมื้อนี่ก็มีแต่ป่ามันป่าอ้อยป่าหยังเนาะ แล้วเขาเจ้าก็ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ เช่นป่านี่เขาเจ้าก็ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะนี่ ป่ามัน ก็พอดีเพิ่นไถ ไถเว้นไว้ให้เนาะไถเว้นไว้ให้ กั้นไว้พอดี ฝั่งนี้เขาก็ นี่ล่ะ ปล่อยงัวกิน ใกล้สิค่ำแล้วครับเหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะ ก็สิได้ไล่งัวกลับคอกแล้ว แต่ถ้ากินอยู่ประมาณสองชั่วโมงนี่ก็ นี่ครับอิ่มเบิดกุโตแล้วครับ หญ้าหลายเนาะ งัวน้อยก็กำลังใหญ่เนาะ งัวน้อยกำลังใหญ่กำลังอ้วนช่วงนี้ ว่าหน้านี่ก็ หน้าฝนเนาะหน้าฝน ให้แหน่จักหน่อย ถ้าเป็นหน้าแล้งก็โอ้ย ลำบากไปอีกอย่างเนาะ หญ้าบ่มีครับ หาแล้งหาเล็มหานี่กินเฟือง งัวก็อยากมีแต่ซี่โครงเนาะถ้าหน้าแล้ง หน้านี่ก็เบิ่งตัวใดก็ทรงสีงามๆอยู่เนาะ เนี่ยพี่น้อง ตัวนี้นะลูกพริกแดงเนาะ ลูกพริกแดงแต่เกิดกับพุ่นครับ แม่พูนครับ แม่เป็นแม่ งัวพื้นบ้านเฮาเนาะสูงประมาณ ร้อยสามสิบนี่แหละ แต่ให้ลูกมากก็งามอยู่แล้วเนี่ย พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ แต่สีนี่งามแห้งครับนี่ <laughs> สีงาม เอาครับพี่น้อง จังใดก็ พาพี่น้องมาเบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศนี่ครับคนเลี้ยงงัว มื้อหน้าก็จัง มาพ้อกันใหม่อีกเทื่อเนาะ สำหรับมื้อนี้ย่านมันยาวเกินไปเนาะคลิป ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ